สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเล่าขานตำนานเทพครับผม วันนี้อยู่กับผมคนเดิม และขอบอกเลยว่า EP นี้เราจะมาคุยกันยาวๆแบบจัดเต็ม ถึงชีวิตของชายที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในปฐพี แต่ดวงซวยที่สุดในจักรวาล เขาคือเฮราคลีสหรือที่ชาวโรมันเรียกว่า Hercules นั่นเองครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าชีวิตของพี่บึกคนนี้เนี่ยถ้าเอาไปสร้างละครหลังข่าวบอกเลยว่าเรตติ้งกระฉูด เพราะมันมีครบทุกรส ทั้งชู้รักหักสวาทการเมืองบนสวรรค์ และโศกนาฏกรรมที่ทำเอาน้ำตาซึม เดี๋ยวเรามาแกะรอยกันทีละฉากเลยครับ เรื่องมันเริ่มในเช้าวันหนึ่งที่สดใส บนยอดเขาโอลิมปัสครับ เทพซูสของเรากำลังนั่งจิบกาแฟ เอ้ย เสวยพระกระยาหารเช้า แล้วเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า เอ๊ะโลกมนุษย์มันวุ่นวายนะ เราน่าจะมีฮีโร่สักคนเอาไว้กอบกู้สถานการณ์ และสเปคของซูสคือต้องเป็นเชื้อสายของเพอร์เซียสวีรบุรุษรุ่นปู่เท่านั้น ซูสก็เลยสแกนกรรมมองลงมาที่โลก แล้วก็มาสะดุดตากับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่ออัลคเมนีครับ นางเป็นหลานของเพอร์เซียส สวยหยดย้อย แถมตอนนี้แต่งงานอยู่กับแอมฟิทริออนซึ่งก็เป็นลูกพี่ลูกน้องสายเลือดเดียวกัน ซูสคิดในใจว่า คนนี้แหละ ถ้าเรามีลูกกับนาง เด็กคนนี้จะเป็นสุดยอด DNA ฮีโร่แน่นอน แต่ปัญหาคืออัลคเมนีรักสามีมากครับ เป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์สุดๆ จะให้ซูสแปลงร่างเป็นหมี เป็นวัว หรือเป็นสายฝนทองคำแบบกิ๊กคนก่อนๆ คงไม่ได้แอมแน่ๆ ซูสเลยงัดไม้ตายออกมาครับ นั่นคือการปลอมตัวเป็นสามีซะเลย เรื่องของเรื่องคือแอมฟิทริออนตัวจริงเนี่ยดันไปก่อเรื่องฆ่าพ่อตาตัวเองตาย อุบัติเหตุนะครับ จนต้องหนีไปลี้ภัยอยู่ที่เมืองทีปส์ ทีนี้พอแอมฟิทริออนออกไปทำภารกิจปราบกบฏ ซูสก็อาศัยจังหวะนี้แหละครับ แปลงร่างให้เหมือนแอมฟิทริออนเป๊ะๆ แม้กระทั่งฝุ่นที่เกาะตามตัว เดินดุ่มๆ เข้าห้องนอนอัลคเมนีไปเลย แล้วความพีคคืออะไรรู้ไหมครับ เพื่อความบันเทิงสูงสุด ซูสสั่งให้ดวงอาทิตย์หยุดทำงาน ขยายเวลา1คืนให้ยาวนานเท่ากับ 3 คืน เพื่อจัดหนักจัดเต็มกับอัลคเมนี พอรุ่งเช้าซูสก็ชิ่งหนีกลับสวรรค์ไป แอมฟิทริออนตัวจริงก็กลับมาถึงบ้านด้วยความคิดถึงเมียครับ กะว่าจะมาเล่าผลงานการรบให้ฟัง แต่ปรากฏว่าอัลคเมนีทำหน้านิ่ง แล้วบอกว่า อ้าว ก็เมื่อคืนคุณพี่เล่าให้ฟังหมดแล้วนี่ค่ะ แถมเรายัง อื้อหือกันอย่างเร่าร้อนตั้งนาน แอมฟิทริออนยืนมงในดงกล้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อคืนข้ายังรบอยู่เลยนะ ทั้งคู่เถียงกันไปมาจนต้องไปพึ่งไทริเซียส โหเฒ่าตาบอดผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน ไทริเซียสฟังปุ๊บ รู้ปั๊บ เลยเฉลยความจริงว่า ยินดีด้วยครับท่านแอมฟิทริออน ภรรยาท่านกำลังท้องลูกแฝด คนแรกเป็นลูกของเทพซูสที่มาเมื่อคืน ส่วนอีกคนเป็นลูกของท่านที่เพิ่งจัดไปเมื่อเช้านี้ ในทางการแพทย์เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า heteropaternal superfecundation หรือการตั้งครรภ์แฝดต่างพ่อครับ ซึ่งหายากมากในมนุษย์ แต่เกิดขึ้นแล้วกับคู่นี้ เรื่องนี้รู้ไปถึงหูเฮรา ราชินีแห่งสวรรค์ ซึ่งปกติก็เกลียดบรรดากิ๊กของซูสอยู่แล้ว แต่เคสนี้เฮราโกรธจนฟิวส์ขาดครับ เพราะซูสดูจริงจังมาก แถมเหตุเกิดจากความฝันที่นางเคยเล่าให้ฟังด้วย มันหยามกันชัดๆ เฮราเลยวางแผนแก้แค้นแบบเลือดเย็น ในวันที่อัลเมนีใกล้คลอด เฮราหลอกล่อให้ซูสที่กำลังเมาไวน์สาบานต่อหน้าทานกำนัลว่า เด็กในเชื้อสายเพอร์เซียสคนต่อไปที่จะเกิดมา จะได้เป็นราชาปกครองอาณาจักรอาโกลิสทั้งหมด ซูสก็ยิ้มหวานคิดว่าลูกตัวเองจะคลอดวันนี้แน่ๆ แต่หารู้ไม่ว่าเฮราแอบซ่อนไพ่ตายไว้ครับ พระนางรู้ว่ามีญาติอีกคนชื่อสเทเนลุส เมียเขาก็ท้องอยู่เหมือนกัน แต่อายุครรภ์เพิ่ง 7 เดือน เฮราจัดการเลยครับ 1. สั่งเทพีการคลอดบุตรไปขัดขวางการคลอดของอัลเมนี โดยไปนั่งขัดสมาธิกอดเขาแน่นหน้าห้องทำให้เด็กคลอดไม่ออกทรมานปางตาย 2. พระนางรีบบึ่งไปเมืองทิรินส์แล้วฉีดยาเร่งคลอด ให้เมียสเทเนลุสคลอดลูกชายชื่อยูริสเทียสออกมาก่อนกำหนด ผลคือซูสแพ้พนันครับ ยูริสเทียสเด็ก 7 เดือนผู้อ่อนแอได้สิทธิ์เป็นราชา ส่วนเฮราคลีสของเราตกกระป๋องตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลก ซูสทำได้แค่เจรจาขอว่า โอเค ให้ยูริสเทียสเป็นราชา แต่ถ้าลูกข้าทำภารกิจให้ยูริสเทียสสำเร็จ เขาต้องได้เป็นอมตะนะ ซึ่งเฮราก็ยอม ปัดภาพมาที่ห้องคลอดในเมืองทีบส์อัลเมนีกำลังจะขาดใจตายเพราะคลอดไม่ออกมา 7 วัน 7 คืนจนกระทั่งสาวใช้คนสนิทที่ชื่อกาลันทิสปิ๊งไอเดียขึ้นมา นางวิ่งออกมาหน้าห้องและตะโกนลั่นว่า เฮ้ยดีใจด้วย นายหญิงคลอดแล้วจ้า เทพีการคลอดบุตรที่นั่งขวางประตูอยู่ตกใจครับ เผลอลุกขึ้นยืนและคลายท่าขัดสมาธิ ทันใดนั้นมนต์ก็เสื่อม อัลเมนีเลยเบ่งลูกแฝดออกมาได้สำเร็จ แฝดคนพี่ชื่ออัลซิเดส นี่คือชื่อเดิมของเฮราคลีสนะครับ และคนน้องชื่ออิฟิคลีส แต่ความแค้นของเฮรายังไม่จบ คืนหนึ่งพระนางส่งงูยักษ์สีฟ้าอมเขียวสองตัวเลื้อยเข้าไปในเปลเด็ก พ่อแม่ได้ยินเสียงร้องรีบวิ่งมาดู ภาพที่เห็นคืออิฟิคลีสร้องไห้จ้า แต่อัลซิเดสกำลังหัวเราะเอิกอาร์กมือสองข้างบีบคองูจนม่วงตายคาที่ ช็อตนี้แหละที่ยืนยันว่าใครคือลูกซูสตัวจริง มีเกร็ดเล็กๆแทรกนิดนึงครับ พ่อแม่พยายามจะเอาใจเฮรา เลยเปลี่ยนชื่อลูกจากอัลซิเดสเป็นเฮราคลีส ซึ่งแปลว่าความรุ่งโรจน์ของเฮรา เพื่อหวังว่าแม่ใหญ่จะเลิกตามจองเวร เฮราคลีสโตมาแบบเด็กยักษ์ครับ ตัวใหญ่แข็งแรงมาก แต่มีปมเรื่องความฉลาดแกมโกง คือแกเป็นคนซื่อๆตรงๆ หรือถ้าจะพูดแบบในเอกสารคือ ไม่ใช่จุดพิกเซลที่สว่างที่สุดบนจอภาพ คือไม่ได้โง่นะ แต่เน้นใช้กำลังมากกว่าสมอง วีรกรรมวัยเรียนที่พีคที่สุดคือวิชาดนตรีครับ ครูสอนชื่อไลนุส พยายามสอนให้เฮราคลีสดีดพิณ แต่พี่แกมือหนักทำไม่ได้ดั่งใจ ครูเลยเผลอเอาไม้ตีศิษย์ เฮราคลีสของขึ้นครับ คว้าพิณฟาดหัวครูเปรี้ยงเดียว ครูสมองกระจายตายคาที่ นี่คือสัญญาณเตือนว่าความโกรธของเขาอันตรายแค่ไหน พออายุ 18 เฮราคลีสเริ่มออกลายเจ้าชู้เหมือนพ่อ ไปปราบสิงโตที่กินวัวชาวบ้าน กษัตริย์เทสพิสถูกใจมาก เลยส่งลูกสาว 50 คนมาให้เฮราคลีสนอนกอดทีละคืน บางตำนานบอกคืนเดียวเหมาหมด จนได้ลูกชายมาเพียบ ชีวิตดูเหมือนจะรุ่งโรจน์สุดๆครับ เขาช่วยเมืองทีเบสรบชนะข้าศึก จนกษัตริย์ยกธิดาชื่อเมการาให้แต่งงานด้วย ทั้งคู่มีลูก มีครอบครัวที่อบอุ่น เป็น Family Man ตัวอย่าง แต่ความสุขของฮีโร่มักจะอยู่ไม่นานครับ วันหนึ่งเฮราคลีสกลับมาถึงบ้าน เจอกับภาพหลอนที่เฮราเสกใส่ตา เขาเห็นเมการาภรรยาตัวเองกลายเป็นมังกรพ่นไฟ และเห็นลูกๆตัวน้อยกลายเป็นปีศาจร้าย ด้วยสัญชาตญาณนักล่า เฮราคลีสพุ่งเข้าไปสังหารปีศาจเหล่านั้นทันที เขาบีบคอทุบตีจนทุกอย่างแน่นิ่ง พอสิ้นลมหายใจ ภาพหลอนก็จางหายไป สิ่งที่กองอยู่ตรงหน้าคือร่างไร้วิญญาณของเมียและลูกของเขาเอง คุณผู้ฟังลองจินตนาการความรู้สึกตอนนั้นสิครับ จากจุดสูงสุด ร่วงลงสู่จุดที่ต่ำที่สุดในวินาทีเดียว เขาอยากจะฆ่าตัวตายตาม แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะบาปมันหนาเกินกว่าจะหนี เขาเลยเดินเท้าไปที่วิหารเดลฟีเพื่อถามวิธีไถ่บาป แต่นักบวชหญิงที่นั่นก็ถูกเฮราสิงร่างอีก ตามจองเวรไม่เลิกจริงๆ คำทำนายบอกว่าเจ้าต้องเดินทางไปเมืองทิรินส์ไปเป็นทาสรับใช้ของกษัตริย์ยูริสเทียส ไอ้หนุ่ม7 เดือนที่แย่งบัลลังก์เขาไปนั่นแหละ เป็นเวลา 10 ปี และต้องทำภารกิจ 10 อย่างให้สำเร็จ แล้วเจ้าถึงจะพ้นมลทิน เฮราคลีสไม่มีทางเลือก เขาต้องก้มหัวยอมรับชะตากรรม เดินทางไปหาญาติผู้อ่อนแอและขี้อิจฉา เพื่อเริ่มตำนานภารกิจ 12 ประการ จาก 10 นอกเป็น 12 ได้ไง เดี๋ยวว่ากัน ที่โลกต้องจารึก และนี่คือจุดเริ่มต้นอันขมขื่นของวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ เพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง สำหรับผมนะ เฮราคลีสคือเหยื่อของสงครามผู้ใหญ่อย่างแท้จริง แต่ความเจ๋งคือเขาไม่ยอมแพ้ครับ เขาพร้อมจะลุยกับภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ เพื่อทวงศักดิ์ศรีของตัวเองคืนมา EP หน้าห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเราจะไปลุยกับภารกิจ 12 ประการที่โหด หิน และเถื่อนที่สุด ทั้งปราบสิงโตหนังเหนียว ตัดหัวไฮดรา และกวาดคอกสัตว์ที่เหม็นที่สุดในโลก สำหรับวันนี้เล่าขานตำนานเทพต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามฟังแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า ภารกิจของเฮราคลีส สวัสดีครับ